Project 7 Career Project ข้อสอบกพ.ประมวลกฎหมายอาญาความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ มาตรา 146 ถึง 166 ทีม 16 ข้อที่ 1 กรณีในข้อใดต่อไปนี้จัดว่ามีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ กไก่ เจ้าหน้าที่กปลอมแปลงเอกสารของหน่วยงานราชการ ขไข่ เจ้าหน้าที่สไม่ยอมส่งมอบเงินให้แก่เจ้าหน้าที่ทางการเงินของหน่วยงานรัฐ คควาย เจ้าพนักงานปรับเงินจากนายเอเพื่อที่จะให้นายเอพ้นผิด งองู เจ้าพนักงานจบังคับนายบีให้ส่งมอบโทรศัพท์มาเป็นของตนเอง ตอบ ขไข่ เจ้าหน้าที่สไม่ยอมส่งมอบเงินให้แก่เจ้าหน้าที่ทางการเงินของหน่วยงานรัฐ คำอธิบาย ความผิดฐานยักยอกทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา พ.ศ. 2499 มาตรา 147 คือการที่เจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์มาเป็นของตนหรือยักยอกไปให้ผู้อื่นโดยทุจริต ข้อที่ 2 ในประมวลกฎหมายอาญา คำว่าโดยทุจริต หมายถึงข้อใด กไก่ แสวงหาผลประโยชน์ที่อันมิควรเพื่อตนเอง ขไข่ แสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น คควาย แสวงหาผลประโยชน์อันชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น งองู แสวงหาผลประโยชน์และทรัพย์สินอันชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ตอบ ขไข่ แสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น คำอธิบาย ตามประมวลกฎหมายอาญา พ.ศ. 2499 คำว่าโดยทุจริต ตรงกับความหมายที่ว่า แสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองและผู้อื่น